โอ้ยพอเถอะไปแล้วมีเหี้ยอะไรวะเฮ้ย มันไม่มัน มันนอนนี่อะไรโอ้โห
สัตว์คุย
โอ้โหไม่หยุดไม่หยุดสับไม่หยุด
มึงจะเสาลูกขุมขนก่อนไอ้เหี้ย
มันเหมือนกูเมาแล้วกูมาถ่ายคลิปอะไรพวกนี้
เออ
โอ้ยพอเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เบ้เบ้เบ้ไอ้ฉากนะแกแกต้องไอ้นี่ไหมแกต้องทำเป็นฉากดำอ่ะแล้วก็ให้คนอื่นคนได้ยินเสียงอ่ะ อ่า วีโก้
เดี๋ยวเรามันไม่อยู่
เดี๋ยวมันไม่อยู่ไอ้เหี้ย
วีโก้
มันไม่อยู่แล้ว
วีโก้อย่าทำทัดแรงทัดเจ็บ
เดี๋ยว กูจะเอาคลิปนี้ไปฟ้องไอ้เหี้ย
วีโก้เบาๆหน่อยเสียงท่านต้องเป็นไงวะ
เสียง
ฮัทวีโก้
ไอ้วิโก้
วีโก้
อยากปลาไว้เหี้ย
ศาสตราจารย์เบาๆหน่อย
เออ
ศาสตราจารย์
เออ
อาจารย์อาจารย์อย่าเช็ดขวดอาจารย์ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังไม่หยุดไทยไอ้เหี้ยสนุกว่ะไอ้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 หายปวดขาไอ้เหี้ยตรงนี้ร้อนเลยกูตีกูตีจนตรงนี้ร้อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพาเป็นนิยายวายนะ
เหี้ยเลยอะไรวะเนี่ย
วิโก้วิโก้พยายามจะสอดนั้นเข้าไปในตัวท่าน
โอ้ยเนาะ
โอ้โห
โอ้เกิน
เบาๆนะวิโก้
ไอ้ สัสขอโทษ
วิโก้เบาๆนี่ครั้งแรกกู
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่วิโก้วิโก้มันอ่านวดขาไงวิโก้มันตีขาตีขาพยายามนวดอะไรให้มันสบายพวกมึงคิดอะไรกันเนี่ยเฮีย
โอ้โหคำพูดมึงไม่น่า
ไม่
วิโก้
คิดเลยมั้ง
วิโก้อย่าทำแรงเขาเจ็บนะ
เดี๋ยว
วิโก้เดี๋ยวกูจะแจ้งเดี๋ยวกูจะแจ้ง ในขณะในขณะที่วีโก้กำลังทำกระทัดอยู่ศาสตราจารย์ก็ได้บุกบุกเข้ามา ทำอะไรกัน
ทำไมไม่มีมันวะ
ก็กูเป็นคนเล่าไอ้ในขณะนั้นกูก็ได้เดินเข้ามาแล้วบอกว่าขอแจมด้วย
เออเออเออ
แล้ว แล้วแล้วแล้วก็เกิดแล้ว
กู กูได้ยินกูยังขึ้นเลยเลยไอ้สัส
แล้วแล้วก็เกิดเป็นสองเสียง กูได้เนี่ยกูเมาไอ้เหี้ยกูเมาง่วง เสียงสลับ
เสียงมิโก้แบบสั่นมากอ่ะเออ
เหี้ยร้องไห้ พอเถอะไอ้เหี้ยจบซีรีส์จบ